สวัสดีค่ะ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามในช่องหนุ่งหนิงชาแนลอยู่นะคะสำหรับบ้านแดงนะคะ แล้วก็บ้านฟ้าหนุ่งหนิง แนวทางตัวเลขชอบก็ตามนะคะ เป็นเพจ Facebook นะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ใครที่ชื่นชอบตำลาวตำไทยก็ติดตามกันได้ในช่องบ้านฟ้านะคะ ลงให้ทุก ทุกๆคลิปนะคะ เป็นแค่แนวทางตัวเลขนะคะสำหรับตำไทยตำลาวนะคะ ก็ไปติดตามกันได้ในช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปตัวเลขตารางนะคะพี่ๆประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ หกแปด นะ เราจะมาจับคู่กันให้เอาเลขเด่นวิ่งของเรานะคะ มาจับคู่ในชุดเลขตารางนะคะว่าเราจะจับคู่ให้ชุดไหนก็ ตัวเลขมันก็เป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไปดูกันได้เลยนะคะว่าน้องจะจับคู่ให้ตัวเลขชุดไหนกันบ้างเอ่ยสำหรับ ชุดจับคู่เลขตารางของเรานะคะ อี พี สุดท้ายของงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ไปดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับเลขวิ่งของเรานะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ เราจะให้อยู่ที่นะคะเด่นตัวแรกนะคะ ชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะ สำหรับเด่นห้านะคะ ซื้ออะไรก็ได้นะคะ ขอให้มีห้านะคะ จะชอบเลขห้าเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ ลองหกนะคะ แล้วก็ ลองสี่นะคะ ลองเจ็ดนะคะสำหรับใครชื่นชอบเลขวิ่งที่เราลงให้ในคลิปนะคะ ก็ลองเอาไปจับคู่วนได้นะคะ แต่เราจะฟันให้อยู่ที่เลขห้านะคะ ดังนี้เนาะใครชื่นชอบกันบ้างเอ่ยนะคะ ก็ให้เป็นตัวตัวเลขแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับชุดในตารางเราก็จะเอามาจับคู่ดังนี้นะคะ ก็จะมีให้ตัวเลขแรกก็คือเลขห้านะคะแล้วก็ เลขหกนะคะ แล้วก็เลข สามนะคะ อาจจะเป็นเงามือนิดนึงนะคะ อ่าแล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นเลขเจ็ดนะคะสำหรับเราจะจับคู่ให้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปก็เลข สี่นะคะ ตัวต่อไปก็เลขศูนย์นะคะสำหรับใครชื่นชอบในตัวเลขตารางก็ลองจับคู่วนได้นะคะสำหรับ แนวทางก็คือเอา เลขเด่นวิ่งของเราลองมาจับคู่ดูนะคะว่าชอบชื่นชอบตัวไหนนะคะสำหรับ ตัวน้องก็จะ จับคู่ให้เป็นแนวทางดังนี้นะคะ ตัวเลขแรกเราก็จะจับคู่ให้อยู่ที่ ห้าหกนะคะ นะคะ แล้วก็ ศูนย์ห้านะคะ ก็จะจับคู่ให้ประมาณดังนี้นะคะ แล้วก็ ห้าสี่มันเพิ่งออกไปนะคะก็จะมีประมาณดังนี้แล้วก็จะจับให้อยู่ที่ห้าเจ็ดสำหรับคู่นะคะและอย่าลืมห้าแปดด้วยนะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวรองเราก็จะให้อยู่ที่ สี่หกนะคะ อ่า แล้วก็ศูนย์หกนะคะ นะคะ ก็ประมาณดังนี้นะคะจับให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับใครชื่นชอบนะคะระวังห้าหกอาจจะกลับหัวเป็นห้าเก้าได้เนาะก็ขอลงให้ห้าเก้าไว้ก่อนนะคะก็ประมาณดังนี้นะคะสำหรับชุดสามตัว ใครที่ชอบก็อย่าลืมเอาไปตัดสองตัวด้วยนะคะจะให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับ ชื่นชอบนะคะก็จะชอบตัวเลขนี้เป็นพิเศษนะคะ ประมาณดังนี้นะคะ นะคะ สำหรับตัวแนวทางนะคะเราจะจับคู่ให้ประมาณดังนี้นะคะใครชื่นชอบสองตัวอย่าลืมไปตัดนะคะ สำหรับตัวเลขแรกห้า เก้า หกนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น หก เก้า หนึ่งนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็น เอ่อ ห้า เจ็ด หกนะคะแล้วก็ ห้า ห้า หก นะคะ ก็จะอีกตัวหนึ่งก็เป็นห้า สาม สี่ใครชื่นชอบสองตัวอย่าลืมตัดนะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะชื่นชอบก็ตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะเพื่อเปิดดวงไปด้วยกันนะคะ สำหรับ คลิปนี้เราก็จะให้เป็นแนวทางประมาณดังนี้นะคะแล้วก็หกแปดเก้านะคะ นะคะ สำหรับคลิปจับคู่เลขตารางก็ฝากไว้เท่านี้นะคะขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ โชคดีทุกๆท่านนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีนะคะ